ยังมีอยู่นะเจ้ารางวัลหลายรางวัลออกไปละวันนี้เรามาลุ้นกันแถมนะเจ้า
สวัสดีครั บวันนี้ krupayon channel จะนำพาท่านมา
มัจฉากาชาดก็จะอยู่ที่บริเวณด้านข้างเสาธงเช่นเดียวกันนะเจ้าเนาะไปอุดหนุนกันได้เนอะนะเจ้า
แงะ มาแอ่วงาน ประเพณี แห่ไม้แค่หลวง
สำหรับในส่วนของ
อำเภอบ้านโฮ่งครับ
กิ่งกาชาดนำโดยเนี่ยทางคุณนายกิ่งกาชาดเปิ้นก็ได้
ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีเป็นวัฒนธรรมทางล้านนา
ร่วมกันนะเจ้าอยู่ที่บริเวณซุ้มของมัจฉากาชาดอำเภอบ้านโฮเราช่วยกาชาดนะเจ้าอันนี้ก็สามารถไปแอลไปพอแล้วก็อุดหนุนกันได้
หนึ่งเดียวใน ทางล้านนาเรานะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไป ชมขบวนแห่ ไม้แค่หลวงนะครับ
ฮับของรางวัลติดไม้ติดมือปิ๊กบ้านกันไปนักๆนะเจ้า
ซึ่งสวยงามทีเดียวครับ ตอนนี้ก็ ชมบริเวณ
แม่นแล้วเจ้านอกจากจะได้ทำบุญแล้วนะเจ้าเราก็ยังจะได้ของติดไม้ติดมือปิ๊กบ้านไปตวยนะเจ้ามาเดี๋ยวนี้นะเจ้าได้ยินเสียงแว่วๆมาแต่ไกล
ที่จัดงานไปก่อนนะครับเนาะ ครับไปแอ่วด้วยกันครับไปม่วนไปงานด้วยกันครับผม ประเพณีแห่ไม้แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนครับผม
ถ้าจะแม่นแล้วนะเจ้าน้องแจ๋วขบวน
ก็แน่นอนเนาะ
ไปแอ่วด้วยกันครับผม
น่าจะใกล้จะมา
ทุกท่านนะเจ้าได้อยู่บริเวณด้านข้างถนนนะเจ้าเพราะว่าขบวนของเราตอนนี้เริ่มเคลื่อนมาแล้วเจ้า
เจ้าและ
แล้ววันนี้ผมจะ นำพาท่านมาชมขบวน แห่ไม้แค่หลวงนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินเข้ามา สู่บริเวณในงาน หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่งนะครับเฮ้ครับเข้ามาแล้วครับ ขบวน แรกป้ายนำขบวนครับงานประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่ง ประจำปี 2566 ครับวัฒนธรรม โบราณหนึ่งเดียวในล้านนาเฮานะครับ นะครับขบวนเข้ามาแล้วนะครับผม มีทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าก็มาร่วมขบวนตัวนะครับ นี่ขบวนแห่ธงทิว นะครับ เข้ามาแล้วครับยาวเหยียดทีเดียวครับตอนนี้ผมจะดัก รอให้ท่านได้ชมขบวนอยู่ตีนี่นะครับ สนุกสนานเลยครับปีนี้ กู้ปีเป็นก็จะจัดงานลักษณะนี้นะครับ ประเพณี ลอยกระทงนะครับ เป็นประเพณี วัฒนธรรมโบราณล้านนาหนึ่งเดียวในประเทศไทย <laughs> นะครับ วันนี้ krupayon channel จะนำพาท่านมาชมที่นี่นะครับ หาดูได้ยากครับประเพณี ทางล้านนานะครับ ก็มีที่อำเภอบ้านโฮ่งนี่แหละครับ จัดงานมาตั้งแต่ วันที่24 ตะวานะครับเนาะพอดี ผมก็ไม่ได้มาร่วมงานสักครับ ติดภารกิจ สำหรับค่ำคืนนี้ก็บ่พลาดครับประเพณี แห่แค่หลวงครับผม ก็ม่วนหัวงานปั่นเล้ากันลักษณะนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ไม้แคร่ฮะ แคร่ นำโดยขบวนของพระสงฆ์นำมาก่อนนะครับ หน่วยอบรมประชาชน อบต. เหล่ายาวครับ ขบวนยาวเหยียดเลยครับเนาะ เหล่ายาว ตำบลเหล่ายาวก็มี 13 หมู่บ้านนะครับ เข้ามาเป็นขบวนแรกครับ ต่อไปติดตามด้วยขบวนคณะสงฆ์ตำบลบ้านโฮ่งเขต 1 ครับผม ผมจะรีวิวภาพสวยๆ งามๆ ให้ท่านได้รับชมอยู่ที่นี้นะครับ ก็มีวันที่ 25 นะครับ คือภาคกลางคืน การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตางล้านนาเฮา แต่ว่าประเพณีแห่แคร่หลวงลักษณะนี้นะครับ ก็มีตี้อำเภอบ้านโฮ่งอำเภอเดียวนี่นะครับ นะฮะ แคร่หลวงลักษณะอย่างนี้นะครับเนาะ การนำไม้แคร่ขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ ครับ ขบวนต่อไปครับ ขบวนของสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งครับ มาแล้ว สภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็จะมีการแสดงหลายอย่างอยู่นะครับ วันนี้ เนี่ยฮะ สภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง นี่ครับผม โอ้ <laughs> นี่สวยกันแล้ว เนี่ย แต่งตัวสวยงามทีเดียวครับ บ้านโฮ่งนี่จะมีนกยูงนะครับ วันนั้นนำขบวนก็แต่งตัวนกยูงนะครับ นะครับ มาแหมขบวนนึ่งครับ สภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านโฮ่งครับผม ครับ เด็กและเยาวชนเขาก็มีส่วนร่วมนะครับ ก็เป็นการจะได้สืบฮีตสานฮอยกันต่อไปนะครับ เด็กๆ และเยาวชน คำขวัญอำเภอบ้านโฮ่งครับ ครับ
ถือป้ายได้สองสาวนายนำขบวนมาแล้วนะเจ้า ซึ่งในส่วนของสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้า นำโดย
ครับ อีกขบวนหนึ่งครับ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าภู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนครับ
นะครับ ตั้งแต่นำเอาน้ำจากพระบาทสามยอดนะครับ
สภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านโฮ่ง
ตอนนี้ขบวนเราก็กำลังที่จะเคลื่อนเข้าสู่ สนามนะครับ ของอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็โดยการนำของทางฝ่ายบริหารนะครับ ท่านนายกมีแก้ว มุก
ครับ ก็นำพาท่านมาชมขบวนแห่ไม้แค่หลวงนะครับ มีกิจกรรมหลายอย่างอยู่ครับ แต่คลิปนี้ผมจะนำพาท่านมาชมขบวนแห่ไม้แค่หลวงของแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรนะครับ
ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลป่าภูนะครับ แล้วก็
ครับ รถอัครถเกร
นะครับ ติดตามด้วยกัน
ครับ
แม่บ้านนะครับ ชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ วันนี้แต่งกายชุดกะเหรี่ยงนะครับ กระทงนะครับ ที่ได้มา
บริเวณตำบลป่าภูนี่ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องชนเผ่านะครับ
อำเภอบ้านโฮ่ง
ชนเผ่าบ้านห้วยดอ
ของพ่อแม่พี่น้อง
ห้วยละ ห้วยโลก บ้านป่าแป๋นะครับ
ในส่วนของน้องๆ หนูๆ ที่แต่งกายด้วยชุด
ชุดชนเผ่าครับ
วันนี้
บ้านห้วยละก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับ มีประชากรนัก
เรียนเชิญน้องๆ มา
น้องๆ เยาวชน
ขอโกงตลอด
การทำการแสดงนะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ
ยังบ่สิ้นสุดเตื้อนะครับ
ขบวนเฮานะครับ ตอนนี้เข้าสู่สนามแล้วนะครับ ขบวนของหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลป่าภู
ครับ ขบวนต่อไปครับ เป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกาญนะครับ เวียงกาญ ขบวนเข้ามาแล้วครับผม เรียกชมมานะครับ สวัสดีค่ะ ครับ เวียงกาญครับผม อบต. เวียงกาญ ร่วมสืบสานประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่ง ครับ ขบวนของเวียงกาญ ยาวเหยียดทีเดียวครับผม บ้านห้วยแฝก บ้านน้ำเทอะพระ บ้านห้วยน้ำดิบ นี่มีแมวอีก้อด้วยนะครับเด้อ ผมจะไปเต้นในงานนะฮะ เดี๋ยวไปติดตามผ่อนะครับ นี่มีนางนกปิงกะลานะครับ เนี่ย โอ้ พี่น้องไตใหญ่นะครับ พี่น้องไตใหญ่ แห่นกปิงกะลา วัฒนธรรมประเพณีแม่ฮ่องสอนก็มาร่วมตวยครับผม สะบัดใจครับ น้องๆ หนูๆ เยาวชนครับ ครับ วันนี้จะนำเสนอท่านได้รับชมนะครับ ผ่อขบวนแห่ไม้แค่นะครับ
ทาง
ใหญ่ครับ อบต. เวียงกาญ
หนึ่ง เป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า
องค์การบริหาร
สอง เป็นการปู๋จาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสรวงสวรรค์จั๊นดาวดึงส์ สาม เป็นการปู๋จาเทพเจ้าตามความเจื้อของตน สี่ เป็นการปู๋จาพระรัตนตรัย อันประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ห้า เป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หก เป็นการสะเดาะเคราะห์ เจ็ด เป็นการอธิษฐาน
การรณรงค์เรื่องของขยะตัวเองนะครับ เลิกเหล้า เลิกสิ่งเสพติด
ได้เคลื่อนเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นำโดยคุณศรีรัตน์ เขียวสิงห์ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านโฮ่งเจ้า
ครับ จะหันได้ว่านะครับ ป้ายขบวนก็ดีนะครับ เครื่องสักการะต่างๆ จะประกอบไปด้วยเตวบุตรเตวดานะครับ เพื่อที่จะได้ลงมาถือนะครับ เพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัยนะครับ กับเขตเทศบาลนะครับ กับเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งนะครับ ขบวนที่ท่านได้ยินได้ผ่อนะครับ ในช่วงขณะนี้นะครับ เป็นขบวนของเทศบาลตำบลบ้านโฮ่ง
ครับ ขบวนเครื่องสักการะล้านนา เครื่องปู๋จานะครับ
เจ้าหน้าที่ที่จัดขบวนนะครับ จัดขบวนให้เป็นอยู่นะครับ
นำโดยท่านศรีรัตน์ เขียวสิงห์ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านโฮ่ง ได้เคลื่อนเข้าสู่ส
แล้วนะเจ้า
โอท็อปบ้านโฮ่ง นะครับ เค้กลำไย <laughs> เค้กลำไยนะครับ เนี่ย ผลิตภัณฑ์โอท็อป นะครับ เครื่องภูษาสุภัตราภรณ์ แห่หางนกยูงครับ บ้านโฮ่งตอนนี้ขึ้นจื้อในเรื่องของนกยูงนะครับ ตี้สวนป่า ป่าบ้านโฮ่งนะฮะ บ้านโฮ่งเมืองแห่งความสุข
การตานะครับ ของเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งของเราก็ได้มาถึงนะครับ ณ ที่จุดหมายปลายทางนะครับ ถึงที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝากนะครับ ฝากบรรดาแรงเชียร์แรงใจนะครับ พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งของเรานะครับ ได้ช่วยกัน
ในขบวน
และบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วที่จะประกอบพิธีถวายแค่หลวง
พนักงานนะเจ้า 30 คนด้วยกั๋นนะเจ้า นำโคมไฟรูปดอกบัวนะเจ้า ใส่เสื้อลายของสีฟ้านะเจ้า แต่เอาของไปหื้อหลานเตื้อนะเจ้า ถ้าจะกำลังเคลื่อนมาอยู่นะเจ้า แล้วก็มีป้ายถิ่นป่าสวายนะเจ้า หมู่ 4 ที่คุณนะเจ้า ก็จะมีอุปกรณ์หาปลานะเจ้า ใส่นะเจ้า ที่เป็นแม่บ้านนะเจ้า ก็จะกำกระทงใบตองมาตวยนะเจ้า มีการแสดงดนตรีพื้นเมืองของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองป่าสวายเลยนะเจ้า มีป้ายโด่งดังลำไย
โอ้ของเราที่นี่นะครับ เชิญมาพ่อแม่เอามาคอยนะครับ มาถ่ายรูปถ่ายภาพเก็บความประทับใจ ความสวยสดงดงามนะครับ และรวมไปถึงขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ นะครับ
น้องหญิงและน้องชาย
นะครับ
สาวงามนะเจ้า ที่ขึ้นแข่งเวทีประจำปีจากเทศบาลตำบลบ้านโฮ่ง
ครับ ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานของเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งของเราที่นี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกิดขึ้นมาได้นะครับ โดยมาจากน้ำมือน้ำแรง โดยมาจากความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ คือของเครื่องไฟนะครับ เครื่องข้างในก็มีความพระสงฆ์เจ้านะครับ ซึ่งได้เป็นตังที่ปรึกษา และรวมไปถึงตังในก็มีผู้นำเจ้าต่างๆ ครับ และก็เทศบาลตำบลบ้านโฮ่งของเราเนี่ย โดยท่านนายก
นะครับ เป็นประจำทุกปี ก็เฮารักษาความเป็นอย่างดีนะครับ เอาความสามัคคีประจำของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาสู่สนามนะครับ ตั้งหัวขบวน
แค่หลวงของอำเภอบ้านโฮ่งของเฮานะเจ้า ลูกหลานละอ่อนบ่าเดี่ยวอาจจะบ่ฮู้จักแล้วนะเจ้าว่าต้นแคเป๋นจาใดนะเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาก็ปาลูกปาหลานนะเจ้า มาผ่อกั๋นนะเจ้า ซึ่งเป๋นสิ่งตี้ดีงามตี้เฮาควรตี้จะอนุรักษ์ไว้นะเจ้า
ครับ สำหรับการนำพาท่านมาชมขบวนแห่ไม้แคหลวงประจำปี 2566 ของอำเภอบ้านโฮ่ง ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม krupayon channel พบกันใหม่ ปะกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ